ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ วันนี้มาอู่ต่อเติมทรัพย์นะครับ นี่ มาอัปเดตไอของร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอหนองพอก ร้อยเอ็ดครับ นี่ รายละเอียดที่คุยกันไว้กับเจ้าของอู่ เมื่อกี้สอบถามเจ้าของอู่นะครับ รายละเอียดก็แกบอกว่าเกียร์สองลูก แต่ว่าทางอู่จัดสิ่งดีกว่าเกียร์สองลูกอีกครับนี่ ตัวนี้เป็นเกียร์หกล้อนะครับนี่ นี่ครับ ที่หกล้อใช้วิ่งดัมวิ่งอะไรนะครับ หกล้อมีเกียร์ฟงเกียร์ฝาครับ ตอนแรกว่าจะใส่เป็นดัมไฟฟ้านะครับ ที่คุยกันไว้ แต่พอดีทางอู่ได้เกียร์ตัวนี้มาครับ ก็เลยใส่ตัวนี้ให้ครับ ดีกว่าดัมไฟฟ้าเยอะนะครับ นี่ เป็นดัมหกล้อเลยครับ นี่ดัมกระปุกครับ นี่ ดัมปั่นนะครับ เขาเรียกดัมปั่น นี่ ถ้าถูกไม่ถูกยังไงต้องขอโทษอีกทีนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเรื่องกงเกียร์แล้วพวกระบบดัมเนี่ยครับ แต่ว่าผมว่าดีกว่าเกียร์สองลูกนะครับ เพราะว่าตัวนี้ครับมันใช้ง่ายกว่าเกียร์สองลูกนะครับ นี่มีสโลว์ครับ นี่เห็นเมื่อวานเจ้าของอู่บอกว่า ลูกชายเขาโทรมา บอกว่าเห็นในคลิปว่าเกียร์สองลูก ทำไมไม่ได้เกียร์สองลูกครับ ก็ทางอู่บอกว่าจัดตัวนี้ให้ดีกว่าเกียร์สองลูกครับ คือดียังไงครับ ตัวนี้เป็นเกียร์หกล้อนะครับ ถ้าใช้ดัมครับ ตัวนี้จะดีกว่าครับ ถ้าบรรทุกธรรมดานะครับ เกียร์สองลูกก็อีกแบบหนึ่งครับ ก็ใช้ดีเหมือนกันครับ เกียร์สองลูก แต่ว่าดัมก็จะใช้ตัวนี้ให้ครับนี่ คันต่อไปชุมพลครับ ก็จะใช้เกียร์ตัวนี้เหมือนกันนะครับ อยากให้ FC หรือว่าลูกค้าของอู่ต่อเติมทรัพย์นะครับ นี่ใช้แล้วติดใจนะครับ นี่ก็สรรหาแต่สิ่งดีๆให้นะครับ นี่ อันนี้ของชุมพลนะครับ นี่ คันต่อไปจากร้อยเอ็ดนะครับ นี่ เราก็ใช้เกียร์ตัวนี้เหมือนกันนะครับ นี่ นี่ครับ มันใช้ดีกว่าครับ นี่ เพราะว่าตัวนี้เป็นดัมเนาะครับ นี่ดัมเราก็ใช้ตัวนี้ให้ครับ ดีกว่าไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้ามันขึ้นอยู่กับแบตครับ ถ้าแบตอ่อนแบตอะไรก็ยกไม่ขึ้นนะครับ ถ้าตัวนี้ครับ นี่ ถ้าสตาร์ทติดครับ ขึ้นอย่างเดียว ขึ้นลงได้อย่างเดียวเลยครับ นี่ มันไม่เกี่ยวกับแบตนะครับ ขอให้รถติดครับ ถ้ารถไม่ติดก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็รายละเอียดครับนี่ หัวก็ขึ้นเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่โฉมหน้าของไอ้ดัม101นะครับนี่ โอ้ผมว่าใหญ่บึกบึนมากเลยครับเนี่ย มันเป็นที่คันซีด้วยครับคันซีใหญ่แล้วก็มันกว้างครับเนาะคันซีตัวใหม่ ถ้าเป็นรุ่นเก่าครับคันซีก็จะเล็กกว่านี้ครับนี่ ตัวนี้ก็จะสูงกว่าดัมตัวเก่าที่เคยทำนะครับนี่ของอู่ เพราะว่าดัมเพิ่งเคยออกไปคันแรกครับ ดัมตัวนั้นเป็นดัมไฟฟ้านะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นดัม ไอ้ปั๊มนะครับนี่ มีตัวปั่นครับมีเกียร์ฝาก ตัวนี้จะใช้ดีกว่าไฟฟ้าครับ ก็พยายามจะคัดแต่สิ่งดีๆให้ครับนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ101ครับ ที่โทรมาทักโทรมาถามว่าทำไมไม่ใส่เกียร์2ลูกให้ ดัมครับอยากให้ใช้เกียร์ลูกเดียวนะครับนี่ดัม การใช้งานก็จะง่ายกว่าครับเกียร์2ลูกครับ นี่ ก็พยายามครับ อันไหนที่ดีก็พยายามแนะนำให้นะครับ ถ้าธรรมดาก็ ใช้งานธรรมดาแถวนี้ก็เกียร์ลูกเกียร์2ลูกก็ไม่เป็นไรครับนี่ แต่ว่าตัวนี้เป็นดัมครับก็เลย ใส่เกียร์ตัวนี้ให้ครับนี่ สอบถามคนอื่นดูได้ครับคนที่เคยเล่นรถเคยใช้รถนะครับนี่ ถ้าเป็นดัมนะครับ สบายสบายเลยนะครับนี่ ดูครับ การเชื่อมการใดครับนี่ เพลาตัวนี้เป็นเพลาลอยนะครับของ101เพลาลอย เกียร์2ลูกถ้าคิดราคาแล้วครับจะต่ำกว่าตัวนี้เยอะเลยนะครับนี่ เกินครึ่งอีกครับนี่เกียร์2ลูก อย่างมากก็ประมาณ 9,000 นะครับเกียร์ลูกหนึ่งก็ประมาณ 4,500 แต่ตัวนี้ก็ประมาณ ทั้งเกียร์ทั้งเกียร์ฝากก็ ตกไป10,000 กว่าบาทนะครับ ครึ่งต่อครึ่งกันเลยนะครับเนี่ยราคาแต่ไม่เป็นไรครับนี่อยากให้ใช้ให้ FC ได้ใช้ของดีๆครับ นี่ เราจะใช้เกียร์2ลูกก็ได้ครับแต่ว่ามัน ก็อยากให้ซื้อไปแล้วนะครับมันจบ ใช้งานดีๆ ครับ ใช้แล้วบอกต่อครับราคานี้ครับ นี่ดูได้นะครับดัมขึ้นใหม่คันซีใหญ่ครับราคานี้ แถมเป็นดัมปั่นด้วยนะครับไม่ใช่ดัมไฟฟ้าครับ นี่ถ้าสนใจนะครับนี่ถ้าใครเคยเล่นรถก็จะรู้นะครับว่า ตัวดัมครับ นี่ถ้าได้ตัวนี้ไปครับดีกว่าดัมไฟฟ้าเยอะ ถ้าใครสนใจยังไงนะครับ นี่ ติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับ นี่ รูปทรงรูปลักษณ์ก็จะประมาณนี้เลยครับ หรือจะเอาแบบธรรมดาครับ นี่ ทางอู่ก็มีนะครับ นี่ ถ้าใครสนใจนะครับ นี่ ทางอู่ก็จะมีโครงการขึ้นเวอร์ชั่นใหม่ครับ ราคาถูกครับนี่ รออีกแป๊บนะครับ เวอร์ชั่นใหม่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกทีนะครับ นี่ ราคานี่ครับ สบายกระเป๋าเลยครับ นี่ เวอร์ชั่นใหม่ รออีกแป๊บนะครับ นี่ ถ้าใครสนใจยังไงครับ รีบเลยนะครับ อู่ต่อเติมทรัพย์รออยู่นะครับ นี่ ยินดีให้บริการนะครับ นี่ เพราะว่าเราก็ติดอีกคันเดียวนะครับ นี่ ต่อจากคันร้อยเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นของชุมพลบุรีนะครับ นี่ กงเกียร์เราก็หาไว้หมดแล้วนะครับ นี่ คันซีเราก็ได้มาแล้วครับ คันซี ตัวนี้เป็นคันซีวีโก้นะครับ นี่ ของร้อยเอ็ด ก็คันซีก็ใหญ่เหมือนกันนะครับวีโก้ ของชุมพลเราก็จะใช้คันซีของ D-Max ครับ นี่ D-Max คันซีก็จะหายากหน่อยครับ ถ้าใครอยากได้คันซีใหญ่ครับ รูปลักษณ์รูปทรงใหญ่ ๆ ประมาณนี้นะครับ นี่ ติดต่อตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ นี่ เพราะว่าคันซีครับ หายากครับคันซีใหญ่ รถรุ่นใหม่ๆครับ หาตัดยากครับนี่ ครับ ยังไงขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับ สวัสดีครับ